ปู่วันครับ สัมภาษณ์นะครับ
อ่า
ปู่วันปั่นมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ก็ตก10 ปีแล้วมั้ง
ปั่นมา60 ปีแล้ว
10 ปี
อ๋อ10 ปี
เพราะรุ่นแอดอะ
อ๋อเรื่องอะไรนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วปู่ตอนนี้
80 85ขึ้นแล้ว 84หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ 85 อันนี้จะปั่นถึง100เลยนะครับ ปั่นถึง100เลย
<laughs> ก็แล้วแต่แล้วแต่จะได้
<laughs> อายุมากสุดในงานวะเนี่ยนะครับ
อายุน้อย
มากสุด
85
น้อยสุดในงาน
แค่5เอง 5 ขวบ
แค่5 เอง 5 ขวบ
ตัวหน้ามันจะไปคิด เอาตัวหลังอย่างเดียว
สู้ไหม สู้
เออ
7 รอบนะ
ดีมากครับ
7 รอบ
นะ
ถามว่าสู้ไหมสู้
ดีมาก มันคล้ายๆว่าที่ผมเลิกไปได้เนี่ยเพราะว่าสุขภาพ
ใช่ครับ
หยุด2 วันถามพวกเราดูว่าเป็นยังไงบ้าง อาการมันบอกแต่บางคนก็ไม่มาขี้เกียจบางคนก็ออกเรื่อย ความจริงดีมาก บอกให้เลยว่าดีมาก ไม่ต้องไปหายาแล้วตรงนี้
คือร่างกาย
ให้ทำจริงๆอะทำจริงๆอะนะ
เรา
ยาไม่ต้องกินนี่ ยาขนาดใหม่
สบาย
สบาย
ตายไปหลายคนแล้วรุ่นผม
ครับ <laughs> ออกกำลังกายเลือดลมมันเดิน มันเส้นไม่ยึด
ตายก็เยอะแล้วเหลืออยู่ก็เยอะ
เดินด้วยแล้วสุขภาพจิตมันจะดีดีเพราะอะไรจิตมันมาอยู่ที่รถนี่ไม่ได้ไปอยู่ที่โน่นที่นี่
ได้สมาธิด้วยครับ
ไปอยู่หลายที่
แต่จิตผมมีอยู่หลายที่นะ
เปล่าถ้าอยู่หลายที่แล้ว
ห้องเล็กห้องใหญ่ห้องน้อยนะผมอ่ะจิตผมอ่ะ
นอนก็เป็นทุกข์
อยู่ไหน
อยู่ตามห้องเล็กห้องเล็กห้องน้อย
ว่าแล้ว
นั่นแหละนอนก็นอนเป็นทุกข์
อ่า
ไม่เป็นทุกข์หรอก